สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับอุไรสวนไม้มงคลกันอีกครั้งค่ะ คลิปนี้จะพามาชมไม้มงคลที่สวนเรามีอีกพันหนึ่งค่ะ ก็เป็นกวักมรกตค่ะ แต่ก็ทางสวนเราจะมีกวักมรกตอยู่สาม สามชนิดสามสีค่ะแก่นี่ต้นนี้ก็เป็นกวักมรกตด่างค่ะ ที่ภูมิใจค่ะ ก็ได้รับ ความเมตตาจากสวนใหญ่ค่ะ ที่ เมืองนนท์ค่ะ คุณชมพู่แบ่งให้มาค่ะ ซึ่งตรงถูกต้องตาม ความเชื่อของโบราณค่ะ ก็มีทั้งหมด สิบเก้า ใบค่ะเนี่ยค่ะ การนี้มี สิบเก้า ใบ ลองมานับดูค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เนี่ยค่ะ มี สิบเก้า ใบ แล้วอีก อีกกิ่งหนึ่ง อีกก้านหนึ่งก็ ก็ สิบเก้า ใบค่ะ เนี่ย ก็ลองมานับดูค่ะ ก็ก้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เนี่ยค่ะ ก็ สิบเก้า ใบ แต่ว่าน้อง น้องไม่ด่างค่ะ ใบนี้ ก้านนี้ไม่ด่าง ซึ่งเป็น เป็นต้นเดียวกันค่ะ อ๋อ ก็จะด่างเฉพาะอีกก้านนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ความเชื่อโบราณ เอ่อ มีไว้ว่าถ้าใครมีหรือครอบครอง เอ่อ กวักมรกต สิบเก้า ใบ ยี่สิบเอ็ด ใบเนี่ย ให้เก็บไว้ให้ดีค่ะ ความโชคลาภ ความมั่งมี ทรัพย์สินเงินทองจะ ไหลเข้าบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ความเชื่อ ก็เราก็เชื่อตามนั้นเลยเนาะ ก็อยากจะรวย อยากจะมีทรัพย์สินเงินทอง เอ่อ เหมือนคำโบราณว่าไว้ค่ะ นี่น้องถูกต้องตามตำราไว้ทั้งสองกิ่งเลยค่ะเนี่ยค่ะ ทั้งสองกิ่งก็เรียกกิ่งเลยเนาะเนี่ย กิ่งหรือก้านนี่แหละค่ะ อันนี้ก็สิบเก้าใบ อันนี้ก็สิบเก้าใบค่ะ เนี่ยค่ะ ก็มีอยู่แค่นี้ค่ะ แต่ก็จะพยายามรักษาไว้สมกับที่ว่าคุณชมพู่แบ่งให้ค่ะ คุณชมพู่เนี่ยก็สวนใหญ่ สวนป่าอุบลที่เมืองนนท์ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ความตำราว่าไว้ว่าถ้าใครมี เอ่อ หรือครอบครองกวักมรกต สิบเก้า ใบและ ยี่สิบเอ็ด ใบเนี่ย ให้เก็บไว้ให้ดีค่ะ ความโชคลาภ แล้วก็ให้หาเชือกแดงหรือริบบิ้นแดงมาผูกค่ะ นี่ก็หามาผูกตามที่ตำราว่าไว้แหละค่ะ นี่ค่ะ ผูกโชคผูกลาภผูกทรัพย์สินเข้าบ้านค่ะ นี่ค่ะ ก็ที่สวนเรามีทั้งหมดก็สีดำเราก็มีค่ะ นี่ค่ะ สีดำกวักมรกตสีดำแล้วก็มีอันนี้ก็โตช้าค่ะ โตช้าส่วนกวักมรกต อ่า สีเขียวเนี่ย โตไวค่ะ ให้หน่อไวอยู่ค่ะเนี่ย ปลูกง่าย ปลูกง่ายตายยากค่ะ ก็ ก็ว่าอย่างนี้เลยเนาะ เพราะว่าเขาอึดนะคะ เขาอึดเขาทน เอาไปตากแดดต้นนึงอยู่หน้าบ้านตากแดดก็ ก็ไม่ ไม่ตายค่ะ แรกๆก็ปรับตัวยังไม่ได้ก็ ช่วงแดดเปลี่ยนทิศนะคะ ก็ไม่มีที่จะย้าย ให้เขาอยู่หน้าบ้านค่ะ เขาก็ปรับตัว ส่วนเอ่ออยู่เราก็ขยายเอาไว้เยอะค่ะ สีสีเขียวเนี่ยขยายเอาไว้เยอะอยู่ค่ะ ก็เห็นเขามีไข่ไข่เขาสวยด้วยนะคะเนี่ย เพราะว่ายังยังไม่ได้ปลูกแบบแบบโชว์โชว์โชว์ไข่เขาเนี่ยค่ะ ไข่ใหญ่มากค่ะเนี่ยค่ะ เพราะว่าเอ่อ วัสดุปลูกก็เนี่ยค่ะ ก็ใช้ใบก้ามปูแหละค่ะ ใบก้ามปูกับมะพร้าวสับ แล้วก็เพอร์ไลท์นิดนึงค่ะเนี่ยค่ะ ให้เขาระบายน้ำได้ดี เพราะว่าทางสวนเราไม่ได้ใช้ใช้ดินค่ะ แต่เขาบอกว่าใบเอ่อดินร่วนปนทรายเนี่ยจะดีสำหรับปลูกพวก เอ่อกวักมรกตเนี่ยค่ะ แต่ว่าทางเราไม่ได้ใช้ดินค่ะ ก็จะให้เกิดจากใบก้ามปูย่อยสลายอะค่ะ ก็ ก็เป็นดินเหมือนกันค่ะ ก็ระบายน้ำได้ดี ต้นไม้ก็สวยก็งามค่ะ นี่ แต่ว่าตัวด่างเนี่ยจะใส่เพอร์ไลท์เข้าไปเยอะหน่อยค่ะ ใส่กาบมะพร้าวน้อยหน่อย ให้เขาไม่ให้เขาอุ้มน้ำเยอะ เพราะว่าไม้ด่างเนี่ยถ้าอุ้มน้ำเยอะเนี่ยเดี๋ยวใบเขาจะไหม้ค่ะ เพราะว่าเขาหลุดเผือกอยู่สองใบยอดค่ะ เนี่ยค่ะ หลุดเผือก เพราะว่าเพราะฉะนั้นเรื่องน้ำต้องควบคุมต้องจำกัดหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะ ส่วนเอ่อเรื่องราคาค่ะ เรื่องราคาอย่างกวักกวัก กวักมรกตเขียวธรรมดาเนี่ยก็ราคาก็ต้นใหญ่หน่อยหรือสวยๆหน่อย ได้ตามตำรา สิบเก้าใบ ยี่สิบเอ็ดใบเนี่ยก็จะอยู่ที่ เอ่อสูงสุดก็ประมาณ สามสี่ร้อยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ ที่แรงราคาแรงกว่ากว่ามรกตเอ่อเขียวหน่อยก็นี่ค่ะ ตัวมรกตดำค่ะ มรกตดำที่ว่าราคาแพงกว่ามรกตเขียวก็เพราะว่าน้องโตช้าค่ะ ขยายพันธุ์ได้ช้า โตช้ากว่ามรกตเขียวค่ะ เนี่ยค่ะ ก็อันนี้ก็เลี้ยงมาเป็นปีแล้วค่ะ ก็อยู่แค่เนี้ยค่ะ ก็ไม่เห็นไปไหนค่ะ เนี่ยค่ะ ส่วนราคาของกวักมรกตด่างเนี่ยไม่ต้องพูดถึงค่ะ เห็นเขาขายแบ่งเขาไปแบ่งใบเป็นใบเดียวใบเดียวเนี่ยค่ะ ขายก็หลักหลายร้อยอยู่ค่ะ ที่ได้มานี่ก็ไม่ได้ไม่ได้เบาค่ะ แต่ก็เบากว่าเทียบกับที่เราเคยไปซื้อแบบเขาแยกใบขายมาเนี่ยค่ะ มายุบ อยู่ๆก็หายไปเฉยๆ มันยุบไปค่ะ เหลือแต่ซากตรงใบแห้งๆค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะว่ารากเขายังออกไม่ดี แต่เราก็อยากได้เนาะช่วงที่เขาแรงๆอะค่ะ ก็เสียไปหลายครั้งค่ะ เสียเงินเพราะไอ้ใบเดียวเนี่ยไปหลายครั้งจนมารู้จักคุณชมพู่ คุณชมพู่บอกที่บ้านมีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สิบเก้าใบตรงตามตำราด้วย สนใจไหม ถ้าสนใจจะแบ่งให้คุณชมพู่ก็ เอ่อแบ่งให้มาเนี่ยค่ะ นึกว่าเธอพูดเล่นค่ะ แต่ว่าเธอให้จริงๆค่ะเนี่ย สวย สวยมาก เห็นปุ๊บก็โอ้ย สุดจะคุ้มค่ะ เนี่ยค่ะ สวย การ เอ่อ วัสดุการให้น้ำก็ ก็จะให้น้ำคล้ายๆอโกนิมาค่ะ เหมือนกันอาทิตย์หนึ่ง สองถึงสาม ครั้ง แต่ว่าถ้าตัว ตัว ตัวเขียวเนี่ยให้บ่อยได้ค่ะ เพราะว่าเธอไม่มีความด่าง เอ่อ ใช้ให้น้ำเยอะได้ค่ะ ส่วนมรกต เอ่อ มรกต กวักมรกตดำนี่ก็เหมือนกันค่ะ ให้น้ำเหมือนตัวเขียวให้เยอะได้ แต่ตัวนี้จะให้เหมือนอโกนิมาค่ะ เพราะไม้ด่างก็ให้ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งสามครั้ง ไม่เกินนี้ค่ะ เพราะว่ากลัวตรงด่างเขาจะไหม้อะค่ะ เพราะว่าดินปลูกก็เน้นให้ระบายน้ำได้ดีค่ะ ร่วนซุย แล้วก็เพิ่มเนี่ยค่ะ ก็ใช้ดินเหมือนอโกนิมาทุกอย่างค่ะ เพียงแต่เพิ่มเพอร์ไลท์เข้าไปเยอะหน่อย เพื่อให้เขาระบายน้ำได้ดีค่ะ ไม่ให้อุ้มน้ำเยอะค่ะ กลัวความด่างของเขาจะไหม้ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นไม้มงคลที่สวนเรามีที่ถือว่าเป็นไม้แรสำหรับสวนอีกตัวหนึ่งค่ะ ก็จะทยอยให้ดูไม้แรของสวนนะคะ เนี่ย ก็จะพยายามค่ะ จะพยายามทำคลิป โชว์เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆได้เห็น แต่อันนี้เราไม่มีแบ่งนะคะ อ่า ด่างเนี่ยค่ะ กวักมรกตด่าง เพราะว่าได้มาแค่ต้นเดียวเนี่ยค่ะ เราก็อยากจะมีไว้เป็น เอ่อ เป็นตัวไม้มงคลสำหรับสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คุณชมพู่ก็อุตส่าห์แบ่งให้มา แต่ถ้าเขาแตกกิ่งก้านสาขาถ้าแยกได้ เออ ก็จะทำจำนวนแยกไว้แบ่งเพื่อนๆอยู่ แต่ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นว่าเขาสวย ด้วยความสวยก็เห็นเขาสวยเนาะ ก็เอาแบ่งๆเพื่อนดูหน่อย ก็ไม่อยากจะเก็บไว้คนเดียวค่ะ เนี่ยค่ะ มองดูเนี่ย ความสิบเก้าใบของเขาเนี่ย เขาเหมือนเกล็ด เกล็ด เอ่อ พญานาคเนาะ เนี่ยค่ะ ก็อีก อีกอย่างหนึ่ง อีกชื่อหนึ่งเขาเรียกเกล็ดพญานาคด้วยละมั้งคะเนี่ย ก็ ประมาณนั้นนะคะ เห็น เห็นคนโบราณเขาเรียกอย่างนั้นค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีความสวย อีกต้นหนึ่งเป็นเขียวที่อยู่หน้าบ้าน แต่ว่าใบจะมี ยี่สิบเอ็ด ใบ ยี่สิบเอ็ด ใบก็ เอ่อ สิบเก้า ใบค่ะ ก็เขาก็ตรงตามตำราอยู่ค่ะ แต่ว่าการปลูกเนี่ย โบราณบอก บอกว่าให้ปลูกไว้หน้าบ้านค่ะ กวักมรกต แต่ว่าพื้นที่ของเราก็มีทั้งหน้าบ้านและหลังบ้านเลยค่ะ ด้วยพื้นที่จำกัด พร้อมตรงไหนก็วางตรงนั้นนะคะ แต่ว่าจะมีอยู่หน้าบ้าน ก็อยู่สองกระถาง อีกด้านหนึ่งอยู่ตากแดดค่ะ พอแดดเปลี่ยนทิศ อีกด้านหนึ่งอยู่ทาง ทางทิศตะวันตกค่ะ ความสวยของเขาไม่น้อยหน้าใครค่ะ นี่ค่ะ ก็ เอ่อ ความเชื่อ ก็ตรงตามตำราเนาะ อย่างบ้าน บ้านที่เป็น เอ่อ คอนโดที่อยู่อาศัยที่เป็นคอนโดก็สามารถเอาไปวางใกล้ๆหน้าต่างได้ค่ะ พอให้เขาได้รับแสงเลี้ยงในร่มได้ แล้วก็ปลูกเอาวางบนโต๊ะทำงานได้ประมาณนี้ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไอ้ มรกตดำเนี่ยค่ะ จะเป็นที่นิยมสำหรับคนทำงานออฟฟิศค่ะ ก็เนี่ยเขียวมรกตนี้ด้วยค่ะ เป็นไม้มงคลเนาะ ใครก็เอาไปวางประดับโต๊ะทำงาน หรือเอาไปประดับห้องห้องนอนห้องพัก แต่วางตรงส่วนที่เป็นใกล้หน้าต่างค่ะ แต่ว่าถ้าเรามีที่สะดวกก็วางหน้าบ้านค่ะ นี่ กวักมรกต เรียกทรัพย์ค่ะ เรียกทรัพย์ นี่มีตามตามตำราก็ผูกเชือกแดงเนี่ยผูกเชือกดึงดึงทรัพย์สินเข้าบ้านค่ะนี่ค่ะ คุ้มครองปกป้องคุ้มภัย แล้วก็นำทรัพย์สินเข้าบ้านรักษาทรัพย์ค่ะนี่ค่ะ ก็หาไว้ในหาไว้มามาไว้ครอบครองค่ะ ถ้าใครมีสิบเก้าใบยี่สิบเอ็ดใบก็ กอดเอาไว้ค่ะ อย่าปล่อยไปง่ายๆค่ะ เนี่ยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หากเพื่อนๆพี่ๆ ชอบใจก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องค่ะ ช่องก็ชื่อช่องอุไรสวนไม้มงคลเนี่ยค่ะ แล้วก็เพจก็อุไรสวนไม้มงคลชื่อเดียวกันค่ะ Facebook ส่วนตัวก็พรมผลอุไรค่ะ สะกดเป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวจะแปะเอาไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ สำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะ ขอเพิ่มช่องทางในการติดต่ออีกช่องทางหนึ่งเป็นแอด ไอ ดี ไลน์ ค่ะ ไอ ดี ไลน์ ก็ B ตัวใหญ่ค่ะ ตามด้วยตัวเล็ก โอ เอ็น ดี สองห้าศูนย์ห้า ค่ะ เนี่ยค่ะ ช่องทางที่จะติดต่อเพิ่มเติมค่ะ สำหรับวันนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ